กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ วิธีการกรวดน้ำอย่างไรให้ได้กุศล เกิดผลบุญสูงสุด เจ้ากรรมนายเวรได้รับ หลายคนต้องเคยกรวดน้ำหลังทำบุญกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ความหมายจริงๆว่า การกรวดน้ำนั้นทำเพื่ออะไร วิธีการทำที่ถูกต้องทำอย่างไร เพื่อให้ได้กุศลผลบุญสูงสุด และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือคนที่เราปรารถนาให้จะได้รับ ดังนั้นก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับการกรวดน้ำกันก่อนนะคะว่า การกรวดน้ำนั้นคืออะไร การกรวดน้ำคือ การที่เราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติ คนรู้จักที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเทวดาประจำกาย ตลอดจนเหล่าเจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณที่ไม่มีญาติเราสามารถกรวดน้ำได้ทันทีที่เราทำบุญเสร็จ หรือเราจะกลับไปกรวดน้ำที่บ้านก็ได้ แต่อย่างหลังนี้ หลายคนอาจจะกลับบ้านไปแล้วลืม ทำให้คนที่เราตั้งใจทำบุญให้ เขาไม่ได้รับส่วนบุญที่เราทำเลย วิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้อง ให้ใช้มือขวาจับภาชนะเทน้ำแล้วเริ่มเทน้ำลงไปโดยเริ่มกรวดน้ำขณะที่พระท่านขึ้นต้นสวดว่า ยะถาวริวหาปูรา โดยเทน้ำไปเรื่อยๆไม่ให้ขาดสาย ขณะที่เทน้ำนั้น ก็ให้ตั้งจิตอุทิศบุญที่ทำ ส่งให้ผู้ที่ต้องการจะให้ โดยไม่ต้องกังวลถึงสิ่งใด ระวังอย่าให้จิตส่าย และไม่ต้องกลัวว่าพระจะสวดจบบทกรวดน้ำเสียก่อน เพราะสิ่งสำคัญในการส่งบุญก็คือ จิตที่แน่วแน่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนมืออีกข้างที่ไม่ใช้กรวดน้ำ ระวังอย่าเอามือหรือนิ้วไปขวางทางที่น้ำไหล เพราะจะเป็นการปิดกั้นกระแสบุญไม่ให้ไหลอย่างสะดวก และมีผู้ปฏิบัติผิดๆเช่นนี้อยู่มากมาย อย่างไรก็ตาม ถ้าหากไม่สามารถหาน้ำมากรวดได้ทัน ก็ใช้วิธีการกรวดน้ำแห้งก็ได้ คือใช้จิตที่ตั้งมั่นแล้วนั้น เป็นการส่งบุญ บุญนั้นย่อมส่งถึงตัวผู้ที่เราปรารถนาให้ได้รับเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เรากรวดน้ำเสร็จแล้ว ให้เรานำน้ำที่เราเทใส่ที่รอง ออกไปรดน้ำที่โคนต้นไม้ใหญ่ ที่มีรากลงดินจะดีมาก แต่หากใครที่บริเวณนั้นไม่มีต้นไม้ใหญ่ แนะนำว่าเอาที่ที่สะดวกที่สุดก็ได้ค่ะ ซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่ จะใช้บทกรวดน้ำแบบสั้น กล่าวคือ อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขด้วยเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชญาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงกันเลยว่า บุญกุศลที่เราทำไป จะส่งไม่ถึงผู้รับ ผู้ที่เราปรารถนาให้ได้ส่วนบุญ ทางพุทธปัญญาแชนแนล ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า การสวดมนต์และแผ่เมตตาในครั้งนี้ จะช่วยให้มองเห็นทางออกของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ และหลังจากนี้ ก็จะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่คอยกวนใจ ฉุดรั้งความสุขความเจริญในชีวิตได้อีกต่อไปค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาชาแนลด้วยนะคะ